ไปเจอตำรวจ ไอ้แรปอยู่ไหน แรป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  แรปแรป แรปอยู่ไหนโอ๊ย แรปอยู่ไหน
โดนใบแดงอยู่ครับ
อ๋อสมหน้าแม่งคุยกันนอกโลก โง่จัด โอ้ยเฮียขับรถอะไรวะเนี่ย อันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้ไล่ยอดหมื่นครับเปลี่ยนโมเดล
ยอดหมื่นเหรอ
ใช่ครับ
และยอดหมื่นได้อะไรครับ
อันนี้เขาเปลี่ยนโมเดลครับตอนแรกมันไม่มีคนแต่งตอนครับมี
แอดมินครับแอดมินครับ
ไม่ครับ
ยอดมียอดเท่าไหร่บ้างครับ
ตอนนี้มียอด10,000กับ50,000ครับถ้ายอด50,000จะได้ skin อาวุธแล้วก็รถ4คัน
ขอดูได้ไหมครับ
เป็นอะไรเอ่ยรถ
skin
หรือ skin ใช่ไหมครับ
เหมือน Freedom ไหม
เหมือนเลยครับเหมือน Freedom เลยครับ
ไหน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 
สักครู่นะ
แล้วยอดไอ้นี้ได้ไหมครับ
ยอดอะไรนะครับ
ยอดหน้าครับ
ไม่น่าได้นะครับวันนี้ น่าจะเจ็บมาอันนี้
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยมันดูโง่จังอะ
ไม่ฟูครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
แต่น่าจะมีเอฟเฟกต์
อุ้ย
แต่ต้องคีย์อันเนี้ย
มีครับมีเอฟเฟกต์
แล้วมีดนะครับมีดนะครับ
มาเชเท่ลุงมาเชเท่
ได้คือได้ครบไหม
นี่จะเป็นของเด็กเกอร์นะครับ ได้ครบเลยครับ
อ๋อได้ครบเหรอ
ยกเว้นปืนครับ
4 ชิ้น
ไหนลอง
ยกเว้นปืนครับลุง
อ้าวแล้วปืนทำไงอ่ะ
ปืนไม่มีครับวันนี้ไม่มี
เอาไหนลองแทงผมหน่อยดิมีเอฟเฟกต์ป่ะมีดอ่ะ
มี ต้องเฉพาะโมครับ
มีครับแต่ว่ามัน โอกาสมันน้อยครับโอกาส
อ๋อแล้วลักษณะแบบ
อันนี้สนับครับ
ต่อยหน่อยเดมีปะ อุ้ยเฮีย สัตว์
ได้ขึ้นตลอด
แป๊บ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  ได้ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไหนวะลิงก์แม่งอะ ลิงก์เว็บอยู่ห้องไหนอะครับ
อยู่ห้องวิธีเติมครับ
วิธีเดิม วิธีเติม ขายสินค้ารับของภัยโทษ ไอ้เชี่ยกูไม่เจอได้ไงวะเนี่ย เอ้ยกูว่าไม่เจอกูว่าไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนอะผมหาไม่เจออะ
ผมส่งให้ลุงส่วนตัวแล้วลุงเปิดได้ครับห้องนั้นครับ
แล้วกูจะดูได้ไงวะว่าตะวันมันคือคนไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยใครไม่รู้เนี่ยแม่งส่งมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่ะ อ๋อเนี่ย แล้วลิงก์มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันดูยุ่งยากเนาะ เอ้ย โลบาตีนันตีนันไปนันเส้น เออเบอร์ก็เนี่ยเจ็บประเด็นดาม ที่รักจ๋า
อ๋อ
อีก50,000พอแล้ว อ๋อ
ดู
อืม เอาง่ายๆว่า hardcore ผมมี Head Hunter อะทุกคนว่าไงอะ โอ้ตีเขาเองเขาบอกแล้ว hardcore ผมมี Head Hunter อะ
บอกอะไร
บอกแชท
อืมว่า
อะไร กูบอกมาแล้วว่าอย่าตีกู
ทำไม
มึงจะเจ็บไง
เอา
สแกนหน้าอีกแล้ว
ได้อย่างอ้วน
หน้าอย่างอ้วนอ่ะแม่ง เชี่ยไม่เสพก็ขายอ่ะ ไอสัตว์ ตาจะทะลักออกมาแล้วไอ้เหี้ยตากูอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้ต้องไปเนี่ย
รู้แล้วเดี๋ยวไปนอน พรุ่งนี้พาลูกไปดูโรงเรียนครับ
ฮานาตะได้มอบหนึ่งของขวัญซับ
ฮานาตะ ฮานาโตะ ไอ้เชี่ยของผมมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะโปรแกรมมันไม่ขึ้นไอ้ JP อ่ะ B
4แอมขีดล่างขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
โอ้ย โอ้สินค้า ไอ้เชี่ยทีละหมื่นอีกละสัตว์